สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ข่าวสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยครับ รอบหักเงินช่วย 15 มีนาคม 66 นี้นะครับ วันที่ 15 เป็นวันที่ ค่าบริการอสมออก แล้วก็จะมีการหักเงิน สมาชิก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอสม คู่สมรสอสมเจ้าหน้าที่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ สมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะถูกหักเงินไปช่วย สมาชิกที่เสียชีวิต 792 รายนะครับ หัก 324.72 บาทนะครับ 15 มีนาคมนี้นะครับ ค่าบริการรับ 1,000 พี่น้องอสม สำหรับคลิปนี้จะแนะนำวิธีกดดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต นะครับ โดยไปกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ก็จะได้ดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิต 792 รายนะครับ ซึ่ง เป็นรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตที่ทายาทแจ้ง ส่งใบขอรับเงินสงเคราะห์เอกสารครบถ้วน พร้อมโอนให้แล้ว ก็ วันที่1ถึง28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 792 รายนะครับ ใน 792 รายนี้เป็นอสมที่เป็นสมาชิกนี่ 511 รายนะครับ คู่สมรสอสมที่เป็นสมาชิก 280 ราย แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมนี่เสียชีวิต 1 รายครับ รวมก็ 792 รายนะครับ ก็เป็นรอบหักเงินสงเคราะห์เพื่อช่วยหักวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับ ซึ่งตามแผนการโอนเงินนั้นนะครับ สมาคมบอกว่าจะโอน ให้ผู้รับเงินสงเคราะห์นะครับ ที่เอกสารครบภายในไม่เกินวันที่ 25 มีนาคม 66 นะครับ โดยจะหักจากสมาชิกฌกสอสมในวันที่ 15 มีนาคมเนี่ย 324.72 นะครับ เสียชีวิต 1 รายนี่หักช่วย 41 สตางค์นะครับสำหรับรอบนี้ นะครับ ถ้าหักได้ครบทั้ง 1,332,762 คน นะครับ ทายาทจะได้รับการโอน 25 มีนาเนี่ย 546,432 บาท 12 สตางค์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหักได้ไม่ครบ มีการหักไม่ได้ มีการค้างจ่าย เพราะหักไม่ได้ ก็จะโอนเท่าที่หักได้ในวันที่ 15 มีนานะครับ เสร็จแล้ว ส่วนที่ยังหักไม่ได้ก็จะตามหักอีก และโอนให้กับทายาท ภายใน 90 วันหลังจากวันโอน วันแรกนะครับ รายชื่อสมาชิกเสียชีวิต 792 ราย กดลิงก์ดูที่คอมเมนต์แรกครับ สวัสดีครับ